ผมต๋อง รถบ้านครอบครัวยนตรการรถดีรถสวย ราคามิตรภาพ ซื้อไปแล้วมีแต่คุ้มค่าเดี๋ยวลูกค้าบอกว่าอีกาสุดยอด วันนี้ปอก้ารถยนต์มือสองจะปามาพอกับ Mazda 3 ปี 2015 สวยๆ จะเป็นจะได้ปาไปพอกันเลยครับ มาครับมาครับมาครับมาป้ากันแหมแล้วครับกับกันนี่เลยนำเสนอ Mazda 3 ปี 2015 เครื่อง 2.0 สีมาออกทรงสปอร์ต 5 ประตู ทุกอย่างเดิมทุกอณูมาจากโรงงานหมดเลยครับ รถสปอร์ตราคาสบายกระเป๋าครับ ออปชั่น ฟังก์ชันต่างๆ ครบเต็มสูบ มาพร้อมกับสติกเกอร์ แต่งออกมาจากโรงงานงามคือครับ เป็นรถตีขึ้นเขาลงห้วยเข้าก้งครับตังเรียบ มันตึงแน่นคือไผสาย Mazda 3บ่ควรพลาดครับ อ่ะป๋ามาพอกันเลยครับ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ตั้งหลังถึง 4 จุดกันเลย <laughs> ถอยหลังคือพอพร้อมพอนี่กะ มาพร้อมกับล้อแม็กขอบ 18 เรียบหรูดูไฮมาก พอนี่กะพอนี่กะ <laughs> ตกกำเฮยนอกกุญแจนั่น <laughs> อ่ะปามาพอทางไหนกันเลยครับ มาพอทางไหนปัดโถนี่พอกะเอาพอเอากะนี่ มันตึงหม้อครับมังตี้ฟังก์ชัน ครบเครื่องครบครันออกแนวสปอร์ตเรียบหรูดูไฮมาก ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้เนอไปมาออกบอบทุกใส่เกียร์ดีย่ำไปหน้าหันติ๊กติ๊กอันนี้เป็นปุ่มควบคุมเครื่องเสียง มีฟังก์ชันหลากหลายฮือเล่น จัดแบบจัดสงเรียบหรูดูหายมากเลยฟังก์ชันต่างๆ เหมาะใบมาพอเหล็กไหมกันครับ วิ่ง160,000 กิโลหมอกอันนะครับผม ตีสำคัญ บุ๊กเซอร์วิสซื้อรถแล้วพอนี่กับพอนี่ต้องมีกะจี <laughs> พอหน้าพอตาปากกาพอนุ่พอนุ่พอนุ่ <laughs> เบาะหม้อหวาน <laughs> มาพร้อมกับเบาะหนังตึงหน้าตึงหลัง ตัดดำตัดแดงคือใบนอตั้งหลังก็กว้างขวางใส่ของได้สะดวกสบายครับ โหโหโหเราจะฟังครับไปไหนนะบัดได้อู้ราคากสินกันเตียนนะ ราคากสินอยู่ที่ 399,000 บาท ฟรีเงินดาวน์ออกรถ0 บาทครับ